ดูทางหินแห่อยู่ออสเตรเลียพี่น้อง อยู่ไกลไกลจากเมืองค่ะ พากันขึ้นภูขึ้นผาเด้นี่ มาดูทางหินแห่ <laughs> เห็นว่าเมืองเจริญนี่ คันแม่นเข้าไปในอันบ้านนอกนี่ค่ะ อยู่ในดงในป่า ทางเขาก็บ่เฮ็ดลาดยางดอกเด้อ อันนี้คนเขามาตั้งแคมป์นะคะ ตั้งแคมป์อยู่ที่ภูเขาลูกนี้ค่ะ อันนี้เราไม่มาตั้งแคมป์หรอกค่ะ ขี่รถมาเล่นซื่อๆ สนุกสนานไปค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์ ทางหินแห่ รู้จักทางหินแห่บ่ ทางที่ไม่มีลาดยาง ภูเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้นะคะ หน้าฝนเข้ามาแต่ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ใบหญ้าเขียวขจีเลยนะคะ เราไม่มองเห็น มองไม่เห็นหญ้าที่มันแบบแห้งๆ เลยนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก นี่คือออสเตรเลียนะคะ ยังอยู่ที่ควีนสแลนด์นะคะ ควีนสแลนด์ คนเขามาตั้งแคมป์กันนะ อันนี้เป็นฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มม้านะคะ อยู่แถวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นวัวไหมคะ วัวค่ะ ถ้ามองชัดๆ จะเห็นนะคะ วัว วัวสีขาว สีน้ำตาลนะคะ น้ำมีนิดหน่อยกระเจาะกระแจะค่ะ
There's one right here.
แต่ว่ามันมี เขามีอะไรนะ เขามี dam นะคะ dam ก็คือ อุ้ย ดูน้ำเห็นไหม น้ำเห็นไหมคะ อันนี้ฝนตกเมื่อคืนเมื่อวานนี้นะคะ ดูสิคะ น้ำไหลหลากนะคะ บางทีก็น้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ดูสิ วู้ มอเตอร์ไซค์ พวกนี้เขาชอบมอเตอร์ไซค์กันค่ะ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์กัน ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ Visitor Visitor ก็คือแขกนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในนี้นะคะ ไม่มีร้านค้าค่ะ ตรงนี้ไม่มีร้านค้า ใครมาแคมปิ้งก็ ใครมาแคมปิ้งก็ตัดเตรียมอาหารตัวเอง โอ้ย ขี้ควายระวังนะคะ <laughs> ขี้วัว <laughs> ขี้ม้า <laughs> ค่ะ ไม่มีอาหารค่ะ ไม่มีอาหาร ไม่มีร้านอาหารเหมือนบ้านเราหรอก ต้องตั้งแคมป์ก็คือเอาอาหารมาใส่มาค่ะ ตุนมานะคะ คนไทยไม่ค่อยมีมานะคะ ตรงนี้นะคะ มีแต่คนชื่อพรค่ะ คนเดียวค่ะ <laughs> อุ้ย ฝุ่นมาหายมา มาหายมาขาดแต่ ต้องใช้ four wheel นะคะ ต้องใช้ four wheel รถเก๋งลำบากนะคะ ที่จะขึ้นมานะ ต้องใช้รถ
Oh, there's car up front.
มีค่ะ มีค่ะ กาสามีบอกว่า เอ้ย มีโพด มีรถเก๋งอยู่ว่าซั่นว่า แต่ว่ามันมาด้วยความลำบากค่ะ มันมาด้วยความลำบาก ต้องเอารถสูงๆ ค่ะ รถดิฉันก็เป็นรถ Honda CR-V นะคะ four wheel เหมือนกันค่ะ สวยค่ะสวยสวยมาเที่ยวที่ออสเตรเลีย ติดตามช่อง YouTube มา ของพี่พรนะคะ เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ดูค่ะ